แล่นไปแล่นไป คือจั่งหน้าน้องเอียดบ่นี่ ไปเจอตะกวนบ่นี่
ตะกวนคือใครครับ
กวนที่เราผูกคอตายไหม
เอ้า
ค่ะเจนุชคนฝันแม่น
เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าฝัน
ฝันคักฝันแน่อีหลี
ฝันเห็นเพื่อนบ่เจ๊ฝันอะไร เป็นยังไงครับ
คนเห็นยายแหละคนเห็นยายใช่ไหม
อืม
แม่เจ้าของนี่บ่
แม่น
ฝันอีกแล้วบ่ครับ
โอ
มาอีกแล้ว
ฝันเห็นยาย
้
เห็นเล่าเมื่อคืน
อืม
อี
มา
มาอีกแล้วงวดนี้
มาอีกแล้วอืมคือจังอยู่ปัญญางอะแหละ
อืม
อืมเรานอนอยู่นะนอนจังไดนอน ไปจังไดคือเพิ่นเลยขอเงินน้ำเราขอเงินน้ำเพิ่นนะ
บอกง่ายๆนะเจ๊ ครับผมหูบดี
อ่า
ขอเงินน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้มาให้มาเศร้าบาทมึงเหี่ยวไปหยังว่าซั่นโอ้ยสิไปนำสายบุญเพิ่นว่าซั่นเร็วๆเร็วๆว่าซั่นเอาให้ข่อยแน่ว่าซั่นเศร้าบาทเศร้าบาทว่าซั่นเอาแค่นี้บ่ว่าซั่นเออเอาแค่นี้ละว่าซั่นแล่นไปแล่นไป คือจังหน้าน้องเอียดบ่นี่ ไปเจอตะกวนบ่นี่
ตะกวนคือใครครับ
กวนที่เราผูกคอตายไหม
เอ้า
เออ
เป็นจั่งซั้นติ
ไปพ่อผีผูกคอตาย
เออ ไปพ่อตะกวนตะกวนได้ผาไหม
อืม
เออ ว่าเห็นกันขี่มอไซค์วิบากมา
โอ
คนกระดำเนาะรถ้กระดำเนาะ
อืมอืม
สิไปไสนู่นว่าซั่นโอ้ยข่อยว่าสิไปตามสายบุญเพิ่นเร็วๆไปส่งข่อยได้อ้ายว่าซั่นไปทางบันย่างกูแล้วว่าซั่นไปไปไปว่าซั่นกูจะไปส่งว่าซั่นขี่น้ำเพิ่นไปไหม
โอ้ตะ
ไปรถไป
ขี่นำคนที่ตายไปแล้วนะ
แมน
ตะกวนที่แกผูกคอนั่นบ่ครับ
แมน
อื
คุยขอนเห็นเล่าครั้งแรกนี่
ม โอ้
ฝันเห็นเล่าครั้งแรกเลยในชีวิตที่เพิ่นตายเนาะ
หัวแต่ฝันครั้งแรกเลยติครับ
เขาจะฝัน เห็นเพิ่นครั้งแรก
ตะกวน
ตะกวนเขาตายแล้วโดนแล้วล่ะจักปีแล้วล่ะ
ไป
อืม
เราผูกคอตายนะ
ขี่ ขี่รถนำผีตัวนี้
ขี่รถน้ำผีมาขึ้นนี่ผีไปส่ง
อืม
ผีไปส่ง
ฮอปันย่างพุ่น
เจ้ารู้สึกเป็นจั่งใดตื่นขึ้นมาเจ้
ฮะตื่นขึ้นมาก็ห่วยก็รู้แล้วว่าโอ้ยผมว่าน้ำผีตัวนี้ว่า
ครับ
แต่ว่าก็เราก็ไปส่งฮอดพุ่นละฝันแล่นน้ำสายบุญเพิ่นเนาะ
เจ้าบ่ขนหัวลุกสังหลางพู้นบ่ตื่นขึ้นมา
โอ้ย
ขี่รถนำผีแหม
นึกได้ก็
อืม
คิดคือกันล่ะบ่คือเก่านี่แหมจั่งใดฝันไปฝันว่าไปหา เจอเลาเสยแหม
คือฝันเห็นตะกวนที่แกผูกคอตาย
แม่น
เราอายุเท่าใดล่ะเจนุช
ก็เกิดหนึ่งเกิดหนึ่งสามไหม
อายุเท่าใดพ่อย่า
ก็เกิดหนึ่งสามพศสิบสาม
หนึ่งสาม
ห้าสี่ห้าสาม
เลาเกิดหนึ่งสาม พ.ศ.สิบสาม
อืม แต่แกเสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วเขาไม่คิดต่อไป
สามลบเจ็ดเหลือสี่
ห้าสิบสี่ปี
อืม
ห้าสี่
แม่นเลาผูกคอตายอยู่หม้องอั่น
อ้าว
บ้านหลังใหม่ใหม่อยู่เลาผูกคอตายน่ะ
ก็ตายก็โดนแล้วเนาะ
อืม
อยู่หม้องหน้าต่างบ้านเราพอดีพอดี
โอ้ย
อือบ้านก็ปิดไว้บ่มีคนอยู่
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะเจนุช
บ้านเลขที่เท่าใดน้อบัดนี้สิบเท่าใดวะบ่แม่นบ่แม่น
อยู่ข้างบ้านเจ้าอ่ะ
แม่น
อืม
บ้านติดกันเลยตัวนี้
บ้านเลขที่เก่าเจ้าเท่าไหร่สนะ
บ้านติดกัน บ้านเลขที่เก่าบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ด
ของเราก็สิสิบ่ยี่สิบสอง
จังว่าเขา
ของเราสิบสิบเจ็ดหรือสิบแปดเหรอแต่ว่าของตู้เสี่ยงนั่นสิบแปด
กัน เออ
ของตู้ตู้คำมี
ของได้ร้องสิบเจ็ด
ของตู้คำมีสิบเจ็ดบ่
เจ็ดเออ
เออ บ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอสิบเจ็ดนะงั้น
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
เออตู้คำมีหลังบ้านแม่นแม่น
นะ
บ้านคนตายเนี่ยเลขที่สิบเจ็ด
แม่นพ. ศ. แม่นแหละบ้านเลขที่เรา
อ
ของยายหลองนี่แหละสิบเจ็ด
ื ม
สิบเจ็ดบ่
ของยายหลองสิบเจ็ดใกล้ๆกันแล้วจุ่มกันอย่างละ
เออนั่นล่ะ
อืม สิบหกสิบเจ็ด
อยู่หลักหนึ่งนี่ละ
นี่ล่ะอยู่หลักหนึ่งนี่ล่ะจักสิเท่าใด
หลักหนึ่งแล้วเพราะว่าบ้านมันจีมกันอย่างต่อไป
มันจุ่มกันอยู่เนาะ
เออมันจุ่มกันอยู่นี่ของยายหลองว่าของยายหลองสิบเจ็ดนี่ละ
สิบเจ็ดว่ะ
บอกของยายหลองว่าก็ถึงของ
จั่งใดฝันว่าขี่มอไซค์นำผีบัดนี้
ขี่มอไซค์นำ
โอ้ย ลุกขึ้นมาขนลุกซู่ซู่คือกันล่ะ <laughs>
มอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถหยังน่ะ
บ่มีทะเบียนเลย
วัด
เอาเจ้าสิตีเป็นตัวใดบัดนี้
ขออนุญาตครับที่ขี่ไปนะขี่ไปหยังสินี่สาเหตุครับ
สิขี่ไป ไปนำสายบุญเพิ่นเพิ่นสิไปเฮ็ดบุญนำนะก็เลยขอเงินนำแม่
โอ้ไปตามสายบุญ
เพิ่นก็เลยนำไปส่งเร็วๆอ้ายไปส่งข้อยแหน่ข้อยสิบ่ทันเขาว่าเจ้าซั้นน่ะสิไปเฮ็ดบุญนำเขาเจ้านะย้านบ่ทันนะ
ครับ
ขอเงินกับแม่กี่บาท
อันเห็นแม่
ซาวบาท
โอ
ขอเงินสาวบาท
อ
้
ขอื
ม
สิบ่สองศูนย์นี่บ่สันเจ
เงินนำ สองนั่นแหละ ขอเงินนำเลาซาวบาทเมื่อคืนนี้
อืม กับเจนุชซองต้นไม้เห็นตัวใดก่อมือนะ
แปดศูนย์แค่นั้นแหละ
โอ้แต่ว่าได้เงินเศร้าบาท
ได้เงินซาวบาท
กับแปดศูนย์
แม่น
โคโลเลยเห็นบ่สองศูนย์
แค่นั้นล่ะสองศูนย์ตัวเดียวก็รู้อยู่
ตัวเดียวเลยเจสองศูนย์เนี่ย
ตัวเดียว
โอ้ เห็น คนผูกคอนะครับ แต่แกเสียนานแล้วเนาะ
โอ้ หลายปีแล้วเนาะ
เราอะเราอะผู้เฒ่าบ่ผู้เราผูกข้อ
เป็นน้องตัวนบปีเดียว
โอ้น้องตะนกอายุจักปีซั่นน่ะ
ตัวนบลูก พ.ศ. สิบสองไหม
ห้าสิบห้า
ไล่เป็นคนพี่น้องบ้านไล่เอาอายุคน
หักลบออกเก็บกันแน่
เออไล่ๆกันเนาะ
ผูกข้อกันเออ
อะไรๆกัน
ห้าสิบห้า
ไล่ๆกันกับ
คน
ฮะ
ห้าสิบห้า
นี้ก็ห้าสิบสี่คนที่ตาย
ก็แสดงว่าหาสิบสี่คันเป็นน้องปี
ห้าสิบสี่
สิบสี่อ่า
หนึ่งหาสี่เอออายุคนตาย
รุ่นพวกกันนี่แหละ
จะลบไป
อืมเป็น
แม่น
ข้อสอออก
อายุอันผู้เสียนบ่หาสี่เนาะ
อ่าสี่
นั่น ได้ตัวบัดนี้
ฝันว่าไปไปเจอแกขี่มอไซค์มาพอดี
แม่น
ผู้ฝันอันผู้นี้เราเราผูกคอตายบ่
ผูกคอตายเทิงเรือน
โอ
อยู่หม้องหน้าต่างเนาะลุง
้
อืม
โดนแล้วบ่นี่เจนุช
โอ้ยโดนละ
จักปีแล้วหลายปีแล้วล่ะ
นั่นเด้หลังนี่เพิ่นเหรอ
หลังใหม่ของเรานี่แหม
ฮะปลูกปลูกอยู่หลังไม้ดิเนาะ
หลังใหม่
อืม
เฮ็ดเฮือนแต่แล้ว
เฮ็ดใหม่ใหม่แม่นเรือนเฮ็ดใหม่ใหม่อยู่เนาะ
เฮ็ดแล้ว
อืม
เฮียนใหม่ๆอยู่
อืม
แต่ว่าเราหันผูกใส่
เออมาคิดมาแล้วเฮ็ดแล้วพอดี
อืมเป็นจั่งซั้นเนาะ
ตอนแรกเลาว่าสิหยังผูกแม่เลาก่อนเดะ
อืม
เออยายผาน่ะ สิผูกแม่ก่อน แต่ว่าแม่นี่ร้องให้คนช่วย
อืม
สิเอาแม่ไปก่อนสิเอาแม่ไปอยู่นำนะบัดนี้ยายเลาก็เอิ้นคนช่วย เขาก็เลยมาช่วยเลาบัดนี้เลาก็เลยตัดสินใจผูกคนเดียวเลา แม่บ่ไปนำก็เลยไปผู้เดียว
อืม ก็คือเจนุชยายให้เงินยี่สิบบาท
ยายให้
นะครับ
ยายให้เงินยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อืม
แม่น
ชัดเจนคือสองศูนย์นี่เนาะเจนุช
ชัดเจนสองศูนย์ใบเดียว
ค่ะแล้วก็อายุผู้เสียนี่ทราบมาแล้วคือหาซี่
ห้าสี่
โอ้เอาบาทนี้ยกตัวบาทนี้เจนุชแม่นบ่นี่เบิ่งดูสำรวจตรวจตา
เออ แม่นอยู่ นี่ล่ะ
ตามคู่เด็ดเนาะค่ะ
อยากยกลงตามเจ เอาทีละกล้องไปทางนั้นก่อน
อืมไปทางนู้นก่อน เออ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่อยๆไล่มาเอา
ไปเรียงเรียงๆมา
ก็คือ
กันมาถึงหมองของข่อยเจ้าหยุดจึกรถ
เจนุชฝันเห็นคนที่เสียชีวิตนะครับ ที่ผูกคอตายเนาะ
ผูกคอตายนานแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวเด้อ
คืนก็บ่ได้ใส่พระจนคืนถอดพระออกก็เลยฝันเลย
อ่ะโอ
อืม้ พระถอดอะแม่นโลดฝันโลด
อืม
มีเลขมักเลขชอบพ่อเจแน่นี่
ไม่ก็มักนี่แหล้ว
มักตัวใดครับ
โดโดนี่ล่ะตัวนี้ล่ะนี่
สองศูนย์บ่ครับ
ตัวนี้แหละ
ชอบสองศูนย์นาะครับ เดี๋ยวที่ขีดเส้นใต้ให้เพิ่นสองศูนย์ห้าสี่นี่เป็นอายุของคนที่ผูกคอเนาะ
ผูกคอ
อืมก็ได้เลขงามอยู่ที่ละเนาะเด็กชอบสองศูนย์
สองศูนย์แปดศูนย์ห้าสี่
แปดศูนย์นี่ซองเห็นอยู่ต้นไม้เห็นบ่เจนน
แม่น
เห็นเขาซองแม่นได้ซองน้ำเขา
เหมือนลองส่องเบิ่งก็เลยเห็นอีหลี
เห็นแปดศูนย์นะ
เห็นแปดศูนย์
เลยเห็นอีหลีติ
ฮ้วยเขาเจ้าคือเอาดีแท้ว่าหั้นดอก
เห็น
อืม
เห็นตัวแดงจึ้งครึ่งเลยบ่เจ๊
เห็นเป็นเลขแปดเลขศูนย์แล้วล่ะคู่กันเลยแหละ
โอ้
อืม
ย
ฮ้วย
คักอีหลี
ลองกันนะว่าลองส่องคือเขาเจ้ากันนะว่า
ครับ